สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี เกาะสมุย เป็นหน่วยงานส่วนภูมิภาคของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน ตั้งอยู่ในที่ว่าการอำเภอเกาะสมุย อาคารด้านหลัง ซึ่งติดกับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาเกาะสมุย สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกาะสมุย รับผิดชอบและให้บริการ ด้านคุ้มครองแรงงาน ดูแลเกี่ยวกับสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน เช่น วัน เวลาในการทำงาน วันหยุด วันลา การจ่ายค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด ค่าชดเชย ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า เงินประกันการทำงาน ด้านคุ้มครองแรงงานนอกระบบ งานเกษตรกรรม งานที่เกี่ยวข้องกับการเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ การป่าไม้ การประมง การรับงานไปทำที่บ้าน ด้านความปลอดภัยในการทำงาน ส่งเสริม กำกับ ดูแล ให้นายจ้างปฏิบัติตามกฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน สิทธิ หน้าที่ ของนายจ้างลูกจ้าง ด้านความปลอดภัย การบริหารจัดการด้านความปลอดภัย ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทแรงงาน รับจดทะเบียน องค์กรนายจ้าง องค์กรลูกจ้าง ส่งเสริมการสวัสดิการนอกเหนือกฎหมายกำหนด หากนายจ้างหรือลูกจ้างต้องการขอรับข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน หรือขอรับคำปรึกษาปัญหาด้านแรงงาน หากไม่ได้รับความเป็นธรรมด้านแรงงาน สามารถขอรับคำปรึกษา ร้องเรียนร้องทุกข์ ได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกาะสมุย โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม เก้า หนึ่ง หรือ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ สอง หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสุราษฎร์ธานีเกาะสมุยยินดีให้บริการค่ะ